สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการเข้าตัว DFU Mode นะครับ ในเวอร์ชั่นที่เป็น iOS เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่ iOS เวอร์ชัน16 ขึ้นมานะครับ การเข้า DFU Mode นะครับ ค่อนข้างที่จะมี ความยากนะครับในการเข้า แต่คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเข้าแบบง่าย ๆนะครับ ให้รอบเดียวแล้วก็เข้าผ่านเลยนะครับ แนวทางนี้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นมานะครับ หรือนะครับที่เป็น iOS 16 ขึ้นมานะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ iOS 16 ขึ้นมาหมายความว่าอะไร ก็คือหมายความว่า iOS 16 iOS 17 นะครับ หรือ iOS เวอร์ชันล่าสุดก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับ แนวทางนี้นะครับสามารถเข้าได้ตั้งแต่ iPhone 7 iPhone 8 iPhone X นะครับ X iPhone X Series นะครับ แล้วก็ iPhone 11 Series 12 Series 13 Series นะครับ 14 15 ก็เข้าวิธีนี้นะครับในการเข้า DFU Mode นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีปุ่ม Home นะครับตัวนี้ ขอไปครับ ผมก็ลืมเปิดไฟนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากันนะครับ ตัวเครื่องที่นำมาสาธิตตัวนี้เป็น iPhone X นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เราต่อสายนะครับ ให้เราต่อสายตัว เดี๋ยวขอไปนะครับ เดี๋ยวผมหาขออนุญาตเสียบสายเข้ากับคอมก่อนนะครับ ให้เรานะครับ ต่อสาย USB จากคอมลงมาเลยนะครับ เป็นสาย Lightning ธรรมดานะครับ ถ้าของใครเป็น Type C ก็ใช้ Type C นะครับ ของผมเป็น Lightning นะครับ ก็เสียบสายเข้าไปเลยนะครับ เสียบสาย iPhone เข้าไปก่อนนะครับ การจะเข้า DFU Mode ได้ต้องเปิดนะครับ โปรแกรม 3U Tool นะครับ ในการดูสถานะการเข้าตัวเครื่องด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ในโหมด Recovery Mode หรือว่า DFU Mode นะครับ โอเคนะครับ พอเราเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ มันก็จะปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น iOS เวอร์ชันใหม่ๆ เพราะว่า ตรงนี้เขาได้เอาออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการปิดเครื่องกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเข้าวิธีที่ 1 เลยนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ กดปุ่มเพิ่มเสียง 1 ครั้งนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็ปุ่มปิดเครื่อง อย่างนี้นะครับ กดแช่ไปเลยนะครับ ยาวๆ กดแช่ไว้ยาวๆเลยนะครับ กดแช่ไว้นะครับ กดผมยังไม่ปล่อยมือนะครับ ผมยังจะกดแช่อยู่นะครับ ยังกดแช่อยู่นะ ต้องขออภัยที่ต้องเน้นย้ำละเอียดนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันใหม่ๆ มันค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะ แต่ถ้ามือเก่าที่เขาเข้าบ่อยๆ แล้วก็อาจจะง่ายนะครับผม แต่เราก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเค ให้มันเด้งมาที่ Recovery Mode อย่างนี้ก่อนนะครับ กด ปุ่มนะครับผมปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ วิธีการเข้าไป DFU Mode นะครับ ให้มันอยู่หน้า Recovery อย่างนี้นะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มลดเสียงแล้วก็กดปุ่มปิดเครื่องนะครับ แช่ยาวๆ ให้มันพอมัน drop ออกจาก Recovery นะครับ ให้เรากดปุ่มมันยังไม่ drop นะ ต้องสังเกตที่หน้าจอคอมด้วยว่า Recovery จะต้องเด้งออกนะครับ พอมันเด้งออกปุ๊บ ตามด้วยปุ่มลดเสียงเลยนะครับ พอตัวที่คอมเด้ง Recovery ออกปุ๊บ เรากดปุ่มลดเสียงตามเข้าไปเลยนะครับ พอโลโก้มันดับลงนะครับ พอโลโก้ Apple ดับลงตรงนี้ค่อยปล่อยปุ่มปิดเครื่องออกนะครับ เปิดปิดเครื่องออก ปล่อยอย่างนี้นะครับ ปุ่มลดเสียงเรายังกดแช่อยู่นะ จับจังหวะมือผมดูดีๆนะครับ มันอาจจะไม่เข้าง่าย แต่ว่ามันก็เข้าได้ทุกคนครับ โอเค เริ่มใหม่อีกหนึ่งรอบครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ปุ่มลดเสียงนะครับ ตามด้วยปุ่มปิดเครื่อง สังเกตที่คอมนะ หน้าจอมือถืออาจจะดับนะครับ เราจะไม่ดูหน้าจอมือถือเป็นหลัก แต่เราจะดูการ connect ที่คอมนะครับ ถ้าที่คอมเด้งออกเมื่อไหร่นะครับ ตามด้วยปุ่มลดเสียงแช่เลยนะครับ ปุ่มลดเสียงเราต้องกดตามแช่เลย ปล่อยนะครับ ปล่อยปุ่มปิดเปิดปิดเครื่องออกนะครับ นี่นะครับ มันจะเด้งมา DFU Mode แบบง่ายๆเลยนะครับผม ลองนำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะเด้งมา DFU Mode นะครับ แนวทางนะครับผม คิดว่าวิธีนี้น่าจะเข้าง่ายสุดอ๋อมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้คือเราใช้นะครับสายพิเศษนะครับในการเสียบ Detect ถ้าเสียบสายพิเศษเราก็ไม่ต้องมากดอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าการกดแบบนี้หนึ่งเลยก็ ผมจะอธิบายก็ มันง่ายสะดวกสบายคือมันไม่มีต้นทุนนะครับ การใช้สายพิเศษในการเข้าก็อาจจะมีต้นทุนนะครับ เส้นอาจจะเส้นละ 200-300 นะครับ ก็ว่ากันไป สายตัวเสียบปุ๊บมันจะเข้า DFU Mode เลย เสียบปุ๊บมันจะไป Recovery เลยก็มีนะครับ สายแบบนั้นนะครับ แต่ตัวนี้เราจะสอนแบบฟรีๆแบบใช้สายธรรมดาสายบ้านๆนะครับ ในการเข้าก็คือสายชาร์จแบตธรรมดานี่แหละนะครับ ในการเข้า DFU Mode นะครับ ตัวนี้มันค้างใน DFU Mode อยู่นะครับ เวลาเสียบเข้าไปมันก็จะเจอ วิธี drop ก็จะกด Exit DFU Mode เลยก็ได้ หรือว่า จะกดผ่านตัวมือถือออกเลยก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ การเข้า DFU Mode เข้าไปเพื่ออะไรก็ เราต้องมีจุดประสงค์ที่แน่ชัดในการเข้าก่อนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาเข้าโหมดนี้นะครับ อันนี้คือสอนให้กับ บางท่านที่เขาอาจจะเจอปัญหาที่ว่า drop ยังไงก็ drop ไม่ไป DFU Mode ก็มีนะครับผม นะครับ drop ไม่ไป DFU Mode ก็มีนะสำหรับบางเครื่องนะครับ แต่ใช้วิธีนี้ผมก็ drop ไปเกือบทุกเครื่องเลยนะครับ เด้งไป DFU Mode ทุกเครื่องเลยนะครับ